ค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับชัยวัฒน์ อินคำน้อย Channel นะคะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอ หก อันดับสกุชี่ที่ชอบนะคะ ไปดูอันดับหนึ่งกันเลยค่ะ อันดับที่ อันดับที่หกนะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะ ซื้อที่โรงเรียน ยี่สิบห้า บาทนะคะ ไส้มันหาย พังละ แต่ว่าเราก็ยังชอบมันอยู่ นะคะ นี่อันดับที่หกนะคะ อันดับที่ห้านะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นเอ่อบัน อืมมีหน้าตาด้วย อืม ส่วนอันดับที่สี่นะคะ ก็จะชอบเป็นตัวนี้ค่ะ เอ่อ อันนี้ก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากัน เป็นตัวนี้สโล อยู่ นะคะ สโล ส่วนอันดับที่สามค่ะ เป็นตัวนี้เป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ยี่สิบบาทเราซื้อมา เป็นอ่าคล้ายๆกับแพนด้าบันนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น เป็นปัง ปังแพนด้าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู อันดับที่สองกันเลยค่ะ อันดับที่สองจะเป็นแพนด้าบัน ทุกคนคงจะสงคือทุกคนต้องสงสัยแน่เลยว่าทำไมเออแฮมเบอร์เกอร์กับ เออคิตตี้หายไปไหน เพราะเราไป trade มากับพี่สาว พี่สาวมีสกุชี่เยอะ ก็เลยไป trade ก็เลยไป trade มา trade แค่เฉพาะ อันดับที่สองกับอันดับที่หนึ่ง อันนี้คลิปที่แล้วก็น่าจะเคย ราคาไม่รู้แต่ว่า สโลว์มาก มาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วค่ะ อันดับที่หนึ่งก็คือเทนเทนเป็นอะไรอ่ะ เป็นขนมปังยิ้มอ่ะ มันจะมีที่เขาบอกอ่ะ ที่เขาบอกว่า ใส่ ไอโฟน ได้อ่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ขยับกล้องนิดนึง ถ้ามีเสียงบนก็ขออภัยนะคะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ตัวเอง
ใช่ไหมจ๊ะหนูครับ
อย่างเงี้ยค่ะ มันจะใส่ ไอโฟนได้นะคะราคาก็
แกชอบข้าวเธอ ถึงขนาดต้องสั่งของที่โรงแรมมา
ราวๆสองร้อยกว่าบาทนะ แต่อันนี้เราไปเทรดมา
เวอร์หรือเปล่า เฮ้ย ทำไมเลือกทำตัวเป็นคนขวางโลกแบบนี้ไว้กบ
นี่ค่ะ
ข้าวเย็นน่ะมันสำคัญเพราะเปิดโอกาสให้คนในครอบครัวได้มีโอกาสได้พูดคุยกันในขณะที่กินข้าวกันอยู่
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิวสกุชี่นะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วมาพบแล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ ในชัยวัฒน์ อินคำน้อย Channel สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย